สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางนะครับ มารับชมปู่ไชยวานพี่น้องครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ จั่งเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ว่าปู่ขึ้นกระดานบ่พี่น้องงวดนี้นะครับผม ครับ บรรยากาศบ้านเฮากะอากาศร้อนเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ มื้อวานนี่ก็คือทรงฝนจะตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ตกปล่อยๆ นะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม จั่งเข้าไปเบิ่งนำกันว่าปู่ขึ้นกระดานให้หรือยังเนาะครับท่านผู้ชม ครับ งวดที่ผ่านมาปู่ให้แต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ปู่จะจับคู่ให้บ่นะครับท่านผู้ชม ครับ จั่งเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ <coughs> บรรยากาศเงียบดีเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเงียบสงบดีภายในนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเงียบสงบดีครับผม ภายในบริเวณนะครับเนาะ ก็ร่มรื่นพี่น้องนะครับเนาะ ร่มรื่นนะครับผม ครับ ในวัดก็สวยงามร่มรื่น สาธุเด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับเนาะ ครับ ขอให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับผม คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนา เอายกมือท่วมหัวเอาครับพี่น้องนะครับเนาะ ยกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศภายในก็ร่มรื่นดีพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ฟังบ่าวเฒ่าไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ อย่ารำคาญกันนะครับผม ครับ อย่ารำคาญกัน ให้กำลังใจกันนะพี่น้องเนาะ ครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นพี่น้อง เอา ครับ เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปู่อยู่บ่นะครับเนาะ หรือปู่ขึ้นกระดานให้บ่งวดนี้นะครับผม เลขปู่บ่หลายโตดอกท่านผู้ชม เลขปู่ไม่เยอะนะครับพี่น้อง อยู่บ่น้อ ปู่อยู่บ่น้อนะครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศ เอา เห็นแต่คุณพ่ออยู่ <laughs> เห็นแต่คุณพ่ออยู่ ครับ ปู่ขึ้นกระดานบ่น้อพี่น้อง นะครับผม เอาท่านผู้ชม
เป็นเลขดังบ่
เลขดัง เอา ปู่บ่อยู่ติพ่อ
บ่ มันไปประชุม
เพิ่นไปประชุม เพิ่นบ่ขึ้นกระดานให้ตัวนี่
บ่ โอ้ บ่ขึ้นดอก เลขจักสิเข้าบ่เข้า มันบ่เข้า
โอ้ เลขเพิ่นบ่เข้าเนาะพ่อ เอา จังได๋พ่อ ของพ่อได้ตัวใดงวดเนี่ย
คือ 93 ตัวเดียว
93 ตัวเดียว ได้เก้ามาตัวเดียวติพ่อ
เก้าตัวเดียว
โอ้ ของพ่อได้เก้ามาตัวเดียวบ่พ่อ
ครับ
คำนวณเองบ่พ่อ
คำนวณจากหนังสือ จากหนังสือหวยนะ
จากหนังสือ ครับ หนังสือหวยเอามาคำนวณเอง
ครับ
ได้เก้าเลยติพ่อ บนหรือล่างล่ะพ่อ บน เก้านี่
บน บน บน
บน โอ้ ท่านผู้ชม ถือว่าเซียนคำนวณ เซียนปู่บ่อยู่ แต่ว่าพ่อเพิ่นพอดี <laughs> พ่อเพิ่นว่าเก้าตัวเดียวนะครับเนาะ ครับ จังใดคือว่าตัดผิดพ่อ
ประกบมันถืออยู่คือ โอ้ 017 ประกบแล้วก็รูด
017 ครับ
มันก็ต้องมีตัว 03 เนาะ
แม่นพ่อ
ประกบรูดยาว
ประกบรูดยาว 017 งวดเมื่อกี้เดี๋ยวพ่อ ได้ 0 ได้ 1 ได้ 7
มันเลข มาตัดผิดสองสูตร มันก็บ่ยั่งแล้ว 03
ตัดผิดตัวมันบ่พ่อ โอ้ พ่อเพิ่นมีสูตร
เรียกอาจารย์จ้าเขากวดมาตัดพัง
ครับ แล้วตัวนี้ได้ 9 ตัวเดียวเลยบ่พ่อ
ครับ
บนที่พ่อ
บน
บน ล่างมักตัวใดล่ะพ่อ ล่างนะ
บ่ได้ล่าง บ่ได้เฮ็ด บ่ได้คำนวณ
บ่ได้คำนวณ บนอย่างเดียว
ครับ
ถ้ารูดคือรูด 9 เล่นบ่พ่อ
รูด 9
ถ้าเจาะนี่ 93 คู่เดียวบ่พ่อ
มัน 135 มาประกบใส่ 9
โอ้ 135 ประกบใส่ 9
ครับ
91 93 95
ครับ
แต่ว่าพ่อเด่นๆ คือเด่น 9
93
เอ้ย เด่น 9 แล้วก็จับให้เน้น 93
ครับ
ตัวติดคือ 1 คือ 3 คือ 5 0 บ่มีติพ่อบนงวดนี้
มันบ่มีแล้วในแนวตัวคำนวณ
บ่มีติพ่อ
คือเรียกอาจารย์หลายๆ ครับ หลายๆ ตัวนี่
ครับ
เขาสิเบิ่งว่าอาจารย์ใดเคยเข้ามาบ่ทันพลาดนะ แล้วก็เอามาประกบกันเบิ่งว่าตัวออกตัวใด
ครับ
เฮาก็คำนวณมาจังซี่นะ
ก็คำนวณเอานำสมุดแน่
ครับ
นำสมุด คำนวณในสมุดหวยแน่สิติพ่อ
ครับ
พ่อหยังก่อครับผม
โอ้ย
เอา เซียนหนองตูมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ท่านผู้ชม พ่อว่าเอาน้ำนี่ละ <laughs> อย่าเอาชื่อเอาเสียงเถอะนะพ่อ เอาเซียนหนองตูมพี่น้อง
ครับ
พ่อเพิ่นก็มาหาปู่เนี่ยพ่อ ท่านผู้ชม โอ้ แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าเลขวิ่งนี่ก็
เพิ่นเล่น 95 หลวงพ่อนี่
95 ติ
เพิ่นเล่น 95
เพิ่นได้ 95 ตัวเดียว
มันมีอาจารย์บ่ทันผิด มันบ่มี มันบ่มี มันบ่มีหา
บ่มีหา เอาของพ่อคือมี 1 มี 3 มี 5 อยู่เด้
มัน
แต่ว่า
134 134
ตัดมาเอา 1 เอา 3 เอา 5
ครับ
เอาพ่อ
คือเอาไปชนกับอาจารย์หนึ่งอาจารย์ไม่บ่ผิดจังซี่นะ
ครับ แต่ว่าของไอ้ปู่เพิ่นนี่ เพิ่นบ่ได้เขียนแต่ว่า 95 ติพ่อ 95
ใช่ ขึ้นก็ได้ เพิ่นขึ้น 95
จะขึ้น 95 โอ้ พี่น้อง ปู่ชัยวานเนาะพี่น้องนะครับเนาะ พ่อเพิ่นว่าตัวที่เพิ่นจะขึ้นกระดานคือ 95 แต่ว่าสูตรของพ่อเพิ่นนี่ ดีบนอย่างเดียวคือ 9 เลขติดคือ 135 นะพ่อเนาะ 91 93 95 เน้นที่ 93 ตัวเดียว โอ้ หาเก้า จัด 93 ตัวเดียวนี่บ่พ่อ
ครับ
เอา เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมพี่น้อง อึ๊บ เอา แต่ว่าปู่เพิ่นบอก 95 ตัวเดียวที่พ่อ
ครับ เมื่อวานมาหาเพิ่นนี่นะ
โอ้ เมื่อวานเพิ่นอยู่อยู่ที่พ่อ
เมื่อวานมันคำนวณอยู่นำกันกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าเป็น 95 แต่ผม
เซียนหนองตูมติพ่อ
ครับ
ตูมสิบ่พ่อ สระอู
แม่ชีดำ ตออู มอตูม
ตออู มอตูมสิบ่พ่อ
ตออู มอตูม
เลขหยังคือว่าเลขแม่ชีดำจังได๋พ่อ
เลขแม่ชีดำอยู่ในหนังสือล็อกแชมป์
โอ้ ครับผม
มันบ่ทันผิดจักเทื่อปีนี้
ครับ เป็นบนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ ครับ บนวิ่ง 9 ติด 1 3 5 ครับผม 91 93 95 ครับ ปู่ไชยวาน 95 ตัวเดียวที่พ่อ ปู่ไชยวานว่า 95 ตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะ <coughs> บนนี้รูด 9 เลยพี่น้อง พ่อเพิ่นว่ามั่นใจ 9 เลขติด ของพ่อใน 93 ตัวเดียว ตรงกันกับปู่ 95 เนาะพ่อเนาะ ครับ ตรงกันที่ 95 ของปู่ไชยวาน 95 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่พ่อปู่
เอามาคำนวณนำกันนี่นะ โอ้ เพิ่นว่าตัวใดคือ เพิ่นว่าเลข เพิ่นว่าเพิ่นนี่ 019
ครับ
019 นี่มา ตัวใด ครับ บ่มีเก้า ผมก็เปิดให้เบิ่งโลดแล้วก็ดึงหนังสือออกมา ตัวใดบ่มีเก้า ตัวมันบ่ ตัวบ่ผิดจักเทื่อนี่เบิ่งบ่
ครับ
ตัวบ่มีเก้า ก็ต้องเอาใส่ตัวนี้
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ครับ
ปู่บ่อยู่ บ่ปู่ท่านได้ขึ้นกระดาน แต่ว่าพ่อเพิ่นมาหาปู่ก็ได้คุยกัน คำนวณนำกันนะครับเนาะ ครับ พ่อเวลาปู่ว่าปู่ให้มา 95 คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โชคดี ครับ อันนี้พ่อเพิ่นเซียนหนองตูม พ่อมาเอานี่ละครับ บ่ต้องเอาชื่อหยังลงดอก พ่อมาเป็นเซียนหนองตูม ของพ่อบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งบนอย่างเดียววิ่ง 9 เลขติดพ่อ 135 พ่อเพิ่นว่าถ้าจับตามสูตรของพ่อเพิ่น 91 93 95 แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นคู่เดียว 93 นะครับ ปู่ไชยวาน 95 คู่เดียว ครับผม โอ้ ครับ ขอบคุณพ่อนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม ให้เอฟซีได้โชคได้หยังนำพี่น้องนะครับเนาะ ถือว่าบ่หลายโต ของเลขพ่อนี่เป็นชุดบนอย่างเดียวนะพ่อ
ครับ
95 นี่ปู่เพิ่นก็ว่าบนบ่พ่อ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อครับ แอดมินบ่าวเฒ่ากะ พอดีมาหาปู่ ปู่บ่อยู่ <laughs> ได้พ้อพ่อเพิ่นพอดีพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีนะครับเนาะ ถือว่าเปิดตัวเซียนหนองตูมไปนำนะพ่อเนาะ หาเพิ่นได้โชคได้หมานำ เพราะว่าพ่อเพิ่นมีสูตรของเพิ่นครับ คำนวณเอง แล้วก็หาจากในสมุดนำแน่บ่พ่อ
ครับ
หาจากในสมุดนำแน่พ่อเพิ่นว่า พ่อเพิ่นกระถ่อมโตพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งนี่แหละครับ เพิ่นก็มาคำนวณกับปู่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเปิดตัวเซียนหนองตูมพี่น้อง ครับ งวดแรกจะเป็นจังใดจังรอเนาะพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าเลขพ่อเพิ่นบ่หลายตัวนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอพี่น้องครับ เซียนหนองตูมนะครับเนาะ ครับ พ่อว่าเลขปู่ไชยวานคือ 95 เด้อครับผม พ่อมักนี่เลยบ่ครับ ตรงๆ เลยบ่ของพ่อเนี่ย
ครับ
9 มาหลัก 10 ที่พ่อ
ครับ
โอ้ 93 เนาะครับ
อาจารย์เพิ่นว่าเป็นหลักหน่วยนะ แต่ว่าผมว่าเป็นหลัก 10 อาจารย์
ของพ่อว่าเป็นหลัก 10 เอา แต่ว่าปู่เพิ่นให้ 95 อยู่เด้อพ่อ 95 59 บ่
เพิ่นให้ 59
เพิ่นให้ 59
ตัวเพิ่นมัก
เอา 59 เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ 59 ตัวเพิ่นมัก 59 ที่พ่อ
มันก็ถือว่าบ่ผิดละ ทำ 59 95
59 95 ถ้า 59 เด้อพ่อเพิ่นว่าพี่น้อง เอา พ่อเพิ่นว่า 9 จะอยู่หลักหน่วย แต่ว่าของพ่อเพิ่นว่า 9 อยู่หลัก 10 นี่ครับท่านผู้ชม
ความเห็นต่างกันนิดหนึ่ง
ความเห็นต่าง <laughs> ของพ่อเพิ่นว่าหลัก 9 อยู่หลัก 10 ปู่ว่าอยู่หลักหน่วยท่านผู้ชม เอาครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพ่อ